ครับผมพี่ภูมินะครับ คลิปนี้ครับจะมาสาธิตนะครับเป็นโปรเจกต์นะครับวัดพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ ในนี้ก็จะมี DC meter นะครับเนี่ยมีแสดงผลโวลต์กระแสวัตต์แล้วก็ energy ได้ด้วยนะครับ ผมจะจำลองนะครับ โดยใช้ power supply ตัวนี้นะครับเป็นแรงดันจากแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์นะครับ อาจจะไปจับจากแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์หรืออาจจะไปจับจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ สามารถวัดได้ทั้งโวลต์แอมป์แล้วก็วัตต์ได้เลยนะครับ ส่วนข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในนี้นะครับก็จะมีบอร์ด ESP32 นะครับ แล้วก็มีบอร์ด PZEM 017 นะครับ มี R shunt 300 แอมป์นะครับ วัดกระแสสูงสุดได้ 300 แอมป์นะครับ มีจอแล้วก็มี RS 485 นะครับ to serial นะครับ เพราะว่าเซนเซอร์ตัวนี้เป็นแบบ 485 นั่นเองนะครับ ส่วนพลังงานจากตู้นี้ใช้ไฟเลี้ยงจาก USB นะครับ ถ้าเอาไปใช้จริงนะที่โซลาร์เซลล์มันจะมี solar charge ใช่ไหม solar charge ก็จะมี USB ให้เราเสียบเพื่อใช้แรงจ่ายได้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตจำลองเป็น power bank ไปก่อนนะครับ ก็สังเกตได้ว่า ก็จะดูโวลต์ได้นะครับ ผมจะลองปรับดูเนาะปรับอาจจะให้มันเป็น 11 เป็น 10 ดู แต่ค่าก็จะลดลงตามที่ผมจำลองให้ดูจริง ๆ เลยนะครับ ก็ซึ่งจะเป็นไปตามความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าในการใช้งานของโซลาร์เซลล์เนี่ยฮะ มันจะมีการแบบแรงดันตกลงนะ เราก็จะสามารถที่จะดูได้ด้วยนะ ในแอป Blynk Application นะครับ จะสามารถดูค่าแบบเรียลไทม์ได้เลย อยู่ข้างนอกอยู่ที่อื่นก็ดูได้นะครับ ดูอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นเกจแบบนี้ก็คือจะดูโวลต์กระแส power แล้วก็ energy นะครับ ก็ถ้าในจุดประสงค์ของงานนี้คือว่าเราจะมอนิเตอร์แรงดันมัน ถ้าแรงดันมันใกล้หมดนะครับ เราจะสั่งสตาร์ทตัว generator นะครับ ก็คือจะอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะสองกล่องนี้จะอยู่คนละที่กันนะครับ แต่ว่าสื่อสารได้ผ่าน Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi เดียวกันนะครับ อยู่คนละที่กัน อันนี้อยู่ที่ 15 กิโลเมตรนะครับ อันนี้อยู่ไกลๆก็สามารถคุยกันได้นะครับ ผ่าน Server Blynk Application นะครับ อย่างตัวนี้ผมจะลองปรับดูให้มันน้อยลงนะครับ สมมุตินะ ผมให้มันประมาณ 9 โวลต์แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับสมมติว่าในงานที่ลูกค้าสั่งณตอนนี้นะ ลูกค้าเขาอยากได้เป็น manual คือว่าเขาอยากจะดูว่า เฮ้ยโวลต์มันตกแล้วนี่หว่า ฉันต้องสั่งสตาร์ทไอตัว generator ได้ตัวเองนะฮะก็จะมีปุ่มนะ สังเกตว่าจะมีเสียงดังขึ้นมาของฝั่งนี้นะฮะ คือเราจะมีการเปิดสวิตช์ตัว generator นะครับผม แล้วก็ไดสตาร์ท สตาร์ทไดสตาร์ทนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บเนี่ย ตามธรรมชาติเหมือนเราสตาร์ทรถยนต์ พอเราสตาร์ทปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ ก็จะเกิดการจุดระเบิดของเครื่อง generator generator ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้ผ่านตัวนี้นะครับ จะมี 220 โวลต์ดู แสดงว่าเครื่อง generator ถูกทำงานแล้วจากการที่เรากดเปิดสวิตช์แล้วก็ generator แล้วก็ไดสตาร์ทเมื่อกี้นะครับ ในตัวกล่องนี้ก็จะมีแรงดันให้ดูนะครับ วัดโวลต์วัดแอมป์วัดกับวัตต์ได้ energy ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองดูนะว่าถ้า generator มันทำงานแล้วกระแสมันกินไหมเดี๋ยวจะให้ผู้ทดสอบลองกดพัดลมดูอ่ะผมขออนุญาตใช้โหลดเป็นพัดลมดูก่อนเนาะเราดูซิว่ากระแสขึ้นไหมอ่ะขึ้นแล้วนะฮะ 0.4 แอมป์เนี่ยก็จะมีกระแสขึ้นมานะประมาณนี้จริงๆได้ด้วยนะครับ ก็คือแสดงว่าถ้าแรงดันตรงนี้มันน้อยลง เราสามารถที่จะสั่งสตาร์ทเครื่อง generator ได้เลยนะครับ จริงๆทำ auto ก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอันนี้คือลูกค้าจากลูกค้าที่สั่งมาจะเป็น manual นะครับ ทีนี้ขออนุญาตเปิดกล่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเซนเซอร์วัดไฟบ้านนะครับ มี CT current นะฮะวัดกระแสได้อยู่แล้ว มีรีเลย์นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเอาไฟ 12 โวลต์นะฮะไปต่อกับรีเลย์ได้นะครับ มี 2 ช่องนะเข้ากับออกนะครับ ตรงนี้นะฮะ สามารถที่จะสวิตช์แล้วก็ตัวไดสตาร์ทได้เลย มีรีเลย์2ช่องให้ใช้นะครับ สามารถนำไปทำเป็นสวิตช์แล้วก็ทำเป็นไดสตาร์ทได้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าตาแอปพลิเคชันกัน เมื่อกี้ก็อย่างที่ทราบมันจะมี DC นะฮะ DC ข้างบนมี AC ฝั่งนี้มีสวิตช์นะฮะรีเลย์ มีไดสตาร์ทได้ด้วยนะครับเห็นนี่เสียงมา ทีนี้ 2 อันนี้เป็น time stamp เพื่อให้เรารู้ว่ากล่องของเรากำลังออนไลน์อยู่นะครับสังเกตว่าตอนนี้2ทุ่ม18นะครับ ผมให้ทั้งสองกล่องถึงแม้ว่ามันจะอยู่คนละที่กัน ให้มันส่งเวลาปัจจุบันมาที่แอปด้วย เพื่อเป็นการเช็คว่าตอนนี้มันออนไลน์อยู่จริงๆเห็นไหมฮะ ของโซล่าก็2ทุ่ม18 real time นะครับ ปัจจุบันนะครับ ของตัว generator นะฮะมีคำพูดอยู่นะครับก็คือของปัจจุบันเหมือนกันนะครับ ก็เป็นชุดที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ นี่เป็นชุดทดสอบให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ